ผมต้องใส่สีอะไรอ่ะ
แล้วแต่สีส้มก็ได้
สีดำละกัน
นี่แต่สีดำน้อง
สีส้มไหม
อย่าลืมนะอุปกรณ์ของใครของมันนะ
เช็คของเลยครับ
เช็คของเช็คของเช็คของ
recheck กันให้ดีๆนะจ๊ะ
ไปครับรถตู้เขารออยู่ข้างหน้าแล้ว
ครับเจอกัน
I woke up in a king size bed. Tick of a clock, a stranger to my left. The neighbors gave me a side eye, like I was blind. Oh yeah.
ไม่ดันนะพี่แล้วมึงไม่ดันแล้ว
ไม่มือไป
แม่
body block
ทางออกตรงนู้นเดี๋ยวว่ากันอีกที
ได้ครับ
เอาของไปหมดเลยไหม
แค่อุปกรณ์ก็ได้ห้องนี้เราใช้ได้อยู่
สำคัญอย่าง CCRS ไว้ไหนมีไหมใครทายผลไว้หรือเปล่าคะ
กลับมาเรื่องต่อผมในช่วงครึ่งเวลาหลัง4-1ครับ MiTH ครับผมผู้ชมครับเปล่ารู้เปล่ารู้ไหมรู้ว่า
รู้ตำแหน่ง
มีครับผมนี้ MiTH ที่มา1-7ครับคุณผู้ชม
แสดงไปเถอะคือมาให้เหมือนกันเลยคือ2-2
โอ้โหสเน็กไปมันลื่นมาก็เลยได้มา3-0 MiTH ครับผม
เสียงดังใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะฮะเรียกได้เลยครับว่าแมตช์การแข่งขันของเราในครั้งนี้
ใส่กระโดดเข้าไปทีเจได้เลยของรับมิสแลกเอาเลยครับผม1-1 PTS ติดตามผม MiTH ครับผมเลย
12-8แล้วไปเป็นเกมที่ MiTH ได้ไปต่อใน
IDS ครับผม Made in Thailand ครับ
So you're in a hurry? Well, you better calm down. 'Cause we're all friends around you, just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point. You should enjoy the fruits of life instead of chasing coins. Because oh, it's a beautiful day.
AD เออที่บอกว่า AD ตอนเคาน์เตอร์มันต้องแบบถ้า D ไปจะหยุดก็ต้องกด A อย่างนี้ใช่ป่ะ แต่นี่คือยกนิ้วก็อันนี้เลย
#Predator นะคะ #Intel ค่ะ เปิดเป็นสาธารณะไว้นะคะ เราจะมีการสุ่ม
ติดในการจะเป็นตัวแทนของทีมไทยในการสู้ศึกระดับนานาชาติ
ปาร์ตี้ครับไหลช่องทางครับ ทางด้านตัวของฝั่ง
พยายาม create ในการเล่นอยู่
โอ้โห ปัญหาแรกคือตัวผู้เล่นน้อยกว่า ปัญหาที่ 2 คือยังไม่มี spike ครับ ปักล็อกดาวน์เพิ่มเข้าไปอีกครับ NKT ซ้ายขวาไม่ไหวครับ NKT ครับผม
และเก็บชัยชนะไปได้นะคะโดยสกอร์3-1แผ่นที่ค่ะ เป็นแชมเปี้ยนให้กับรายการ Thailand Predator League 2024 ในเกม Valorant NKT
ครับ
Before time, before knowing, not yet walking, not yet growing. Captured only by a single thought. Hey, lover. After I cried and lost my brother, after the silence taught me loneliness, and still I long to hear it once again. Hey, lover. Hey, lover. Before regret, before the bitter toll that breathing takes, I was alive, but now I'm dying. Oh, I miss our union. I miss our union. Hey, lover.